สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งทุเรียนครับ <laughs> เอาบ่แม่นบ่แม่นพามาเบิ่งน้ำตาลครับ แฮะ เห็นบ่ขี้ดื้อแต่ว่าก็ขยันอยู่เดะครับ มุมที่หลายๆคนที่บ่ค่อยเห็น นี่ลักล้างจานอยู่ผู้เดียว ถึงสิขี้ดื้อแต่ก็ขยันครับน้องน้ำตาลพู้นน่ะล้างจาน แต่ว่า
เสียงอะไรอ่ะ
ล้างจานคือแต่งหน้าจัดเต็มแท้สิไปไส
มันสิไป
ฮะสิไปรับน้องมิ้นบ่
แมน
รับน้องมิ้นครับ มาเตรียมความพร้อมงานวันที่15สิให้เฮ็ดหยังเกาะสิให้เฮ็ดหยังเกาะ
บอกทุเรียนหน่อยไหม
ไส โอ้ย เหี้ยคักเหี้ยแหน่แท้
ไม่ไปสงสารในไลฟ์ก็หนีเลยล่ะ
นี่ครับ ทุเรียนครับทุเรียนขอบคุณคุณแม่ที่ส่งมาให้นะครับ
ที่ซับกับอันนี้ไว้ให้ไฟเข็ม
แม่นกินกับแจ่ว
ว่าเจียวดอกแล้วกินบ่จำเจียวแล้วเจียว
อ๋อกินบ่จำแจ่วบ่อิหยังอะนะ แงะแงะ
แล้วก็
แงะ
ไปบอกทุเรียนไปหาแล้ว
<coughs> บอกจั่งใดมาถ่ายคลิปให้แหน่ <laughs> บ่มีตากล้องถ่ายคลิปให้
อันนี้เด็
วิธีเทคนิคการปอกทุเรียน ไป ใส่ถุงมือแล้วครับว่าบ่มีถุงมือปอกทุเรียน ใส่ถุงมือขับรถนี่ล่ะ
เดี๋ยวหาเสียงกัน
พี่
หน่วยไหนสุกแรงอ่ะ
นี่
สุกแรง
อันนี้ยังไม่สุก
<laughs> ไทยใดนี่สุกแรง
อันนี้ยังไม่สุก อัน
แม่นบ่
นี้สุกแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ น่าจะยังไม่สุกมาก แล้วลูกนี้นี่
อือหือ อันนั้นก็จะว่าจะให้พ่อเขียมเอากลับบ้านนะคะอีกหนึ่งลูก
อันนี้สุกแล้ว มันสุกมากๆเลยแหละหนุ่มเลย
ไหน
จิ้มดู
อุ้ย
สุกมาก
เอาข้าวเหนียวจ้ำเลย ทุเรียนกวน มีดไปตะบหักตัว
ว้าหักดอกมั้ง
พ่อค้าทุเรียนเก่า อันนักดนตรีนักร้องแต่ละคนเนี่ยมาอยู่นี่นี่มีแต่อาชีพเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะที่เฮ็ด เมื่อคืนไอ้ฟุกกะอาชีพตัดผม
ช่างตัดผมฟุกพงศธร
อันนี้ก็พ่อค้าทุเรียนเก่า
โอ้ยขวนจนรุด
<laughs>
สุกคักหลาย ว่ามีหมองจับละ
เอาไม่ใช่ครับ
ปอกทุเรียนครับ
ขวดซื้อวะ
หาทุเรียนเก่าเนาะ
พ่อค้าทุเรียนเนี่ย
มันสุกคักแหละ
อู้มันจนแบบ
เละบอกแล้วมันสุกมาก สุกมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับ
สุกมากๆเลยอ่ะ
ครับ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  อยู่คนเดียวที่กล้าแกะครับ ไม่ใช่กล้าแกะ นี่เอาคือปอกง่ายแท้
พ่อค้าทุเรียนเก่าอันยังวะ
เพื่อนผมเป็นมือคนนี้เนี่ย
มันตาลบ่อันจับบ่ได้
จักเนื้อมันอยู่หม่องไหน เคยแกะแล้วเทียนยังมุนนี่ปุ้ย
คือเรียนพญเข็มบ่
เขาก็ปอกเอามือ แต่ว่าผมปอกอะไรผมไม่รู้จักแต่ว่าหม่องอันนั้นมันอยู่ไส
กู้มัน
สีกเลยสีกเลยทุเรียนสุกมากสีกเลยเห็นเขาสีกไหมในคลิป
เอาถาดมาถาดมา
อันนี้ไปเอาถ่ายมันเนี่ย
ถาดมา
เอา
ไปย่างไป ไปเร็ว
ไม่อยากท่านจะเปิดให้เบิ่งเอาถาดมาเอาไปเอาเองก็ได้เอา
บ่ เอา ปอกแล้วก็ยังมารับเอาอยู่ บ๊ายบายครับ ลงทุนงานสายครับงานเนี่ย
มาแล้ว
ผู้เสียสละครับ เป็นคนเดียวที่กล้าแกะกล้องนี้ครับ
ป๊าบวิแต่ก็
ผมสุรศักดิ์
คือปอกกล้ามเถอะวะ
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ทิชชู่
โอ้แล้วไป
จะถือไม้ด้วยไรโอม มันถ่ายรูปยังไงวะนี่บ่ ว้ายโคตรสวยอ่ะ คนเลยฝีมือดี
แต่ว่าเขาเคยปาดละพูเนี่ยไอ้นี่มาเลย
ตะกี้เคยไปเป็นเด็กส่งผักครับตะกี้
เอา
ก็เลยเฮ็ดเป็น
เอา
เอาเกี่ยวอะไรกับปอกทุเรียน
ทุเรียนเป็นผลไม้บ่แม่นบ่
ว่าอั่นเขาเจ้าใช้รับจ็อบอยู่ร้านปอกผลไม้
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้เราปอกผสมแล้วไปปอกทุเรียน
อุ้ยสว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 ย
เอานี่เลย
เคยไปรับจ็อบอยู่แผงผักตะกี้
เราปอกแบบเซียนเลยนะบางแบบเพชรชัดชัดชัด ไม่ผมคือยังพาข้าวอยู่แหละ
ผมเคยอยู่แผงผักครับ แล้วก็ไปอยู่เขียงเนื้ออยู่ช่วงหนึง
อ่า
อยู่เขียงเนื้อแล้วก็เป็นเด็กไปเขียนผักรับจ็อบครับก็เลยพอได้มีพื้นฐานมานิดหน่อย
อืม แต่เห็นในคลิปเขาฉีกออกเลยอ่ะพวกคนประเทศต่างประเทศอ่ะ
อันนี้คนอย่าง
อันนี้
ต่างดาว
คนกาฬสินธุ์
คนกาฬสินธุ์
เออ เราต้องแยกแยะด้วยคนกาฬสินธุ์
<laughs>
สุกมากเลย
มันสุกจังไหนเป็นทอดเสาเหรอ
ฮะ
อู้
มาสุกแต่ว่านแล้ว
เอ็มนะ มันจะออกมาตั้ง
มาสุกแต่ว่านเลยโอม
นี่ครับ
แต่ได้ครับพี่น้อง
เอา
นะครับครับ
โชว์ครับอันนี้เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ
ตรงไหนจ๊ะ
อันนี้กรอบนุ่มนุ่มนอกนุ่มในครับ
แม่ โอ้โหสุกบักอย่างคัก
นี่มาอันนี้ไง สีก็เป็นสั่นแล้วครับ
สุกคักแห้ง
ดีนะที่มาหอดมือนี่
ถ่ายโคตรน้ำเนื้อจะถ่ายแต่ทุเรียนไร
โอเค
จักละ
นี่ บรรยายนั้นขนม
ครับนี่คือทุเรียนมาจาก
เอาใส่
ไอปลาจีนครับ
เห็นบ่
มาจากไอเขาคิชกูฏ
มาแต่ไกลเนาะ
อันนี้ก็คือผู้จิ๋ว
ฮะ
ผู้จิ๋ว
นี่หอดพูดจิวพี่น้องจะได้ครับ
ว้าย
อืม
มันหนุ่มเกินไปอ่ะ
อ๋อ ถ้าไม่ใจอมอาจจะมื้ออื่นคนเราค่อยได้กิน โอ้เอ๊ะ
เอ้ยตกหล่นออกมาแล้ว
เอ๊ะ
มันนั่น
นี่ดิ ท่านจงมาอีกมือสองมือนี่ไม่ต้องสืบเลย
กวนเองเลยอะบ่ต้องกวนยากอะ
เออ
นี่กลายเป็นทุเรียนกวนเองโดยอัตโนมัติ
ว่าผมรู้กินนี่ผมได้กินนี่ผมรู้เลย
เออผมได้กินแล้วหูเลยอะแบบ
มันสิหลุดออกมาข้างล่างนั่นน่ะนั่นนะ
ว้า มันโอ้ยเละคัก
มันเออน้อย
พี่น้อง
อ๋อได้ท่านเนี่ย
เอาเบิดแล้วบ่นี่
มันหน่วยน้อยเนาะ
อีกอันหนึงเอาไว้ให้พ่อนี่แหละปันกันกินกินบ่เบิดดอกมันสุกแห้งอ่ะ
อ๋อ
นี่วะเนี่ย
ไอเขียนมาคงกินพร้อมกัน
อื้อหือกินแบบว่า
อันนี้จะมามีเถอะ
ฮะ
จะมีผู้อีกเถอะนี่
นี่เดียว ผู้จิ๋ว
ภูไม่มีเม็ดหรือว่าเม็ดไม่มีเนื้อ
ผู้จิ๋ว
อ๋ออีหยังเนี่ย เฮ้ยเหรอ
มาลุ้นกันครับว่าสิมีบ่
เอามา เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ปลาปลาขาทุเรียน
มีเลยโอ้กะจิอุ้ย
มันเป็นสัญชาตญาณเด้
แรกผมนึกว่าแมนแม่งถุงมือข่อย
มันก็แม่นนั่นแหละอ้าย
ถุงมือขับรถได้เนี่ย
เอ๊ะ ก็ดีดีดีครับต้องมีของเราอยู่ผมมาหอดบ้านครับเมืองหนาวครับ
ครับก็ได้ซ้ำนี่แหละครับทุเรียนลูกละประมาณ500
ใช่มองมันเละก็ได้
โอ้ยเนี่ยกินเป็นอยุติว่ามากินนี่แหละ
มันไหน แกะออกมาเปียกมันเปียกหมดเลยเนี่ยน้ำมันออกมา กระดาษเปียกหมดเลย ปั่นน้ำออกได้เลยครับ
เนี่ย ถ้ากูมาจกแค่อย่างวะลูก
มาสามีไปล้างไม่อันปอกอันนั้นต่ออะ
บอกอีหยัง
จะไปซับ
บอก
นี่แหละครับพี่น้อง สามผู้เน้นๆครับ ถ้าลูกนี้ น่าสิหลายผู้อยู่1 2 1 2 3 4 5น่าจะ5
น้ำข้าวใจเนี่ย
ฮะ
ลูกนี้ผู้หลายได้เนี่ย
น้ำยากลาง
6ผู้
บ้านเราเนี่ย
อ๋อ พี่เลยวัด
ว้าซักถุงมือให้เลย
เลยวัดมาแล้วก็ดูเทิร์นของการก๋วยเตี๋ยวพี่
แช่ไว้เลย
ทำแค่หัวอะไรสิ
ได้ทำนี่แหละครับพี่น้องลูกละ400-500
เดี๋ยวเขา
ฟังทางโรงเรียนค่ะพี่ขี่เลยวัดมาพี่ยูเทิร์นมันสิเป็นอัน
เขาจะมากินทุเรียนเจ้
โกดังหัวได้ซีหรอกค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย
เขาจะมากินทุเรียนเจ้
อันให้ล่างถุง
อ๋อแล้วค่ะเลย
ซักถุงมือนะ
กูไพ่อีหยังก่อน
ไทยฟูด
ฮะ
นี่ยังเนี่ย
กูไพ่มองได้ปะ มีลายุอัน เลยโรงเรียน เจ้าอันผ่านมาอันมาบ่เจ้า
ข้างเจริญทรัพย์ไหม ข้างร้านเจริญทรัพย์กระจกอะนะครับพี่น้องให้ภาพเบิ่งภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับ กับว่าเช้าได้ล่ะประมาณตอนนี้ก็ประมาณ สวยแล้วครับ ประมาณ10 โมงป่ะประมาณ10 โมงครับแต่ว่าท้องฟ้าสวยแห้งครับมื้อนี้บรรยากาศสวย ท้องฟ้าสวยงาม แต่ว่าเจ็บมือครับน้ำทุเรียนต่ำมือ บรรยากาศครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับให้มาเบิ่งกัน น้ำตาลซื่อให้เบิ่งน้ำตาลคลิปนี้ให้เบิ่งน้ำตาล คนขยัน พ่อเพิ่นกัน ฮักแท้เด้อครับนี่ห่วงลูกสาวแท้นี่
ยังมาส่งอีกวะ
ฮะอิหยังฮะอิหยังเกาะ
ยังมาส่งอีกวะ
สั่งอะไรไปคุณไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
โอ้โหมีแบบว่าคนส่งของมาจริงไหม
ส่งของมาแบบเซอร์ไพรส์บ่ FC จากกันบึงกาฬอิหยังซี้ FC จากยโส ไอ้ต้อน บ่ได้ยินชื่อนี่โดนละ
ค่ะอันนี้ไปใส่อันนึงวะ
ไม่รู้ครับ นะครับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งความขยันของน้ำตาลซื่อๆล่ะแอบถ่ายน้ำตาลก็เลยได้มาปอกทุเรียนโชว์ซ้ำสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับ
ใส่มือสมือกับเสีย
สิ่งใดเว้าบ่ถูกต้องก็ขออภัยในคลิปด้วยนะครับมุมกล้องก็สิส่ายแหน่ ใส่น้ำตาลถ่ายสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ